ที่ผ่านมาเนี่ยกสทช.ก็มีการส่งตัวแทนไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะคะที่เขาใช้ระบบ
ครับ
3G แล้วก็ก้าวสู่ 4G
ครับ
ณ เวลานี้เราสามารถที่จะได้ข้อมูลอะไรมาแล้วมาปรับใช้เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ 3G อย่างเต็มรูปแบบของประเทศไทยบ้างคะ
คือตอนนี้เรื่อง 3G เต็มรูปแบบเนี่ย 2.1 เนี่ยคงพร้อมแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหนึ่งก็คือเรื่องการใช้โครงข่ายร่วมกัน เพื่อที่จะลดต้นทุนในการให้บริการ
ค่ะ
ซึ่งบอร์ดกสทช.ก็มีมติเห็นชอบไปแล้วร่างระเบียบดังกล่าว
ค่ะ
ซึ่งจะนำเสนอต่อที่ประชุมของกสทช.ได้ในวันที่ 19 เมษายนนี้นะครับหมายถึงว่าต่อไปเนี่ยจะมีการใช้โครงข่ายร่วมกันได้
ค่ะ หมายถึงว่าแต่ละโอเปอเรเตอร์มาใช้ร่วมกัน
ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องไปสร้างแยกใครแยกมันเพราะฉะนั้นเนี่ยกสทช.ก็จะมีการลดต้นทุนให้กับประชาชน
ค่ะ
หมายถึงว่าโอเปอเรเตอร์เองก็จะใช้โครงข่ายของ
อืม
AIS ก็ได้ DTAC ใช้ร่วมกันก็ได้ถูกไหมครับไม่
ค่ะ เขาลงขันกันใช่ไหมคะ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่า TOT มีโครงข่ายอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ ในกรณีที่ AIS จะขอเข้าไปใช้โครงข่ายของ TOT เนี่ยก็คือจะต้องไปเช่าแต่กสทช.มีกฎเกณฑ์ในการออกระเบียบว่าจะต้องเสนอราคามาว่าราคาเท่าไหร่ แล้วก็ AIS ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปสร้างโครงข่ายใหม่ ก็คือไปขอเช่าโครงข่ายของ TOT พาดสายเข้าไปได้เลย
แล้วแบบนี้มันจะส่งผลต่อสัญญาณหรือว่าการใช้
ไม่มีครับ
Data ไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่มี เราจะเห็นว่าเสาของด้านทางด้านโทรศัพท์เนี่ยนะครับ ทางด้านโทรคมเนี่ย
ค่ะ
มันจะสร้างของใครของมันของ
ใช่ค่ะ
โอเปอเรเตอร์แต่ละรายแต่ต่างประเทศนี่เขาจะรวมกันหมดเลยนะครับมีอยู่เสาอยู่ต้นเดียว
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเสาอยู่ต้นเดียวเนี่ยก็คือเขาจะมีของทุกค่ายพาดอยู่บนสายนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันก็หนึ่งมันไม่เกะกะแน่นอน
อืม
นะครับ แต่ของเราเนี่ย ของใครของมันโอ้โห
ขึ้นกันเต็มไปหมดเลย
มี 50ค่ายก็คือมีอยู่10เสา
ค่ะ
ในตำแหน่งเดียวกันถูกไหมครับก็เป็นปัญหา
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีการทำเขาเรียกว่าการใช้โครงข่ายร่วมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า infrastructure sharing นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการใช้โครงข่ายร่วมกัน
ค่ะ อ่าค่ะ
นะครับ ประโยชน์นี่ก็คือหนึ่งไม่เกะกะแน่นอน
ค่ะ
สองนี่เป็นการลดต้นทุน เพราะว่าโอเปอเรเตอร์เองก็มีการลงทุนน้อยลงถูกไหมครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยคนที่ให้บริการด้านโครงข่ายก็จะให้บริการด้านโครงข่ายอย่างเดียวก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาเช่าเพื่อที่จะมีรายได้กลับเข้ามานะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่3เนี่ยผมเรียนที่ไปดูงานที่ญี่ปุ่นเนี่ย เราก็จะก้าวไปสู่ใน 4G ก็คือ LTE ละ
ค่ะ
ถูกไหมครับซึ่ง
ค่ะ
LTE เนี่ยก็มีการคิดกันว่าคลื่นที่จะคืนกลับมาในวันที่ 15 กันยายนของ True Move เนี่ยนะครับที่จะครบสัญญาเนี่ยก็คือคลื่น
ค่ะ
1,800 นะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องเรียนว่า ก็ต้องนำมาเปิดประมูลใหม่
อืม
เปิดประมูลใหม่เป็นในระบบ 4G
ค่ะ
ซึ่งก็คงอาจจะเป็นปลายปี 2557 นะครับ อาจจะมีการประมูลใบอนุญาตใหม่เพิ่มเติมเข้ามาในระบบ 4G
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่า4G เนี่ยใน ในของญี่ปุ่นเขาเรียกว่า LTE นะครับซึ่งเรียกว่า Long Term Evolution เนี่ยนะครับซึ่งจะมีการให้บริการที่ในระบบ Data ที่มันเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในปีหน้าก็คงจะเป็นการเปิดประมูลใบอนุญาตใหม่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกเพราะฉะนั้นผมเรียนบอกว่าการก้าวเข้าไปสู่ในระบบโทรคมนาคมของเราตอนนี้
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะล้าหลังมา นานแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2544 ไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรขึ้นมาวันนี้นะครับผมเรียนบอกว่าเราก้าวสู่ระบบ
ค่ะ
3G อย่างเต็มรูปแบบในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนซึ่งแต่ละค่ายจะเปิดให้บริการแล้ว
ค่ะ
4G ปีหน้าก็ตามเข้ามาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะก้าวสู่ AEC ได้อย่างเต็มภาคภูมิผมเรียนบอกว่าช้าหน่อยแต่ตอนนี้ ช้านิดนึงแต่ตอนนี้เร็วแล้ว
ค่ะ
เราอาจจะก้าว ล่วงหน้าประเทศอื่นไปได้ด้วยซ้ำครับ
เขาบอกไปช้าๆแต่ว่ามั่นคงเพราะว่าฐานของเราแน่น
ครับ
เรามีกรณีตัวอย่างกรณีศึกษาจากแต่ละที่เพื่อที่จะมาปรับใช้ด้วยแต่